ฮัลโหลน้องท็อปตายแล้ว Happy New Age นะจ๊ะ อายุใหม่แล้วไม่รู้เท่าไหร่ สิบแปด สิบเก้า ประมาณเนี้ยเนาะเท่าไหร่นะ สิบแปด เธอเด็กมาก ขอให้มีความสุขมากๆ ดีใจที่ได้ทำงานกับท็อปมาตลอด หนึ่ง ปีนี้นะจ๊ะ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันต่อไปเรื่อยๆ เรียนหนังสือเก่งๆ ตั้งใจเรียนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน Happy New Year ไม่ใช่ Happy Birthday จ้ะ
โอ้โหท็อปเอ้ยเต็มเต็มเลยสิบแปดแล้วเหรอโอ้โห อยากบอกท็อปว่า ตัดใจจากพี่เถอะ ระหว่างเราเป็นไปไม่ได้จริงๆท็อปเอ้ยฮะ สิบแปดแล้วทำใจให้ได้แล้วกัน พี่ไม่ได้ชอบท็อปแบบนั้นหรอกนะ <laughs> เขาบอกว่าให้มาอวยพรท็อปสักหน่อย ไม่รู้จะอวยพรอะไรแฟนคลับเยอะขนาดนี้โถ่เอ้ย ก็เลยไงเนี่ยขอให้ท็อปนั้นน่ะมีความสุขแล้ว ก็ ก็ทำงานร่วมกันไปอีกนานๆแล้วก็ ให้ว่า ตัดใจจากพี่เถอะท็อปเอ้ยฮะ ทำงานจะได้ไม่ลำบากใจกันเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดซะเปล่าๆนะ Happy Birthday ท็อปเอ้ยสิบแปดแล้ว เนี่ยอายุเท่ากันเลยหน้าพี่อะไปไกลแล้วเนี่ย เออ
Happy Birthday หัสยาเข้าไปกินเค้กก่อน อันนี้ให้ทำอะไรนะ อ๋อให้ไปให้ให้อวยพรท็อป ท็อปพี่ก็ไม่มีอะไรจะอวยพรเยอะเพราะว่าเขาเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็ตั้งใจทำโน่นทำนี่ เป็นเด็กเข้าสังคมเก่งพูดจาเก่ง รู้จักสัมมาคารวะ ยกเว้นกับฉันล้อเล่น ก็ขอให้ความรักสดใสรุ่งโรจน์แกเดินมาทำไม ขอให้เอาเหล็กดัดฟันออกไวๆไม่เกี่ยว ขอให้ได้เป็นดีเจที่มีชื่อเสียง เป็นพิธีกรดีๆ อยู่ว่าเนี่ยทำได้อยู่แล้วแหละ หน้าออกจะหล่อ หน้าก็ใสเลิกกังวลเรื่องสิวได้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิวเม็ดเดียวไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก
ใจบ้า ขอให้ รักเดียวใจเดียว แต่รักหลายๆคน ไม่ใช่ แค่นี้แหละ รักนะน้องรัก